สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำขิงนะคะ ไว้ดื่มกันค่ะ ก็จะเป็นขิงสดนะคะ หน่องก็จะมาทุบนะคะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไป ต้มในน้ำเดือดนะคะ หน่องจะใช้น้ำผึ้งนะคะ เป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะ เราก็จะปนไปกับน้ำขิงค่ะ นี่นะคะ หน่องก็ซื้อเป็นน้ำผึ้งที่อยู่แถวในรัฐที่หน่องอยู่นะคะ ในรัฐโคโลราโดเป็นน้ำผึ้งแท้นะ ก็ผสมไปเล็กน้อยอะค่ะ ตามปริมาณที่เราต้องการนะคะ ก็ชงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดื่มเช้าๆนะคะ หรือเราจะใช้อีก ส่วนผสมหนึ่งนะคะ หน่องจะใช้น้ำขิงนะคะ ที่เราเพิ่งต้มนะคะ อุ่นๆนะคะ ผสมกับมะนาวนะคะ ก็จะใช้มะนาวประมาณหนึ่งลูกนะคะ ผสมเข้าไปก็จะได้รสเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ความเอ่อเผ็ดเล็กๆของขิงนะคะ ที่เราต้มเอาไว้นะ ก็จะดีต่อสุขภาพในช่วงเช้านะคะ ก็จะเน้นดื่มในช่วงเช้านะคะ ตื่นมานี่คือดื่มได้เลยค่ะ สองแบบสองสไตล์นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำทานนะคะ ไปทำดื่มกันเลยนะคะ ก็เป็นน้ำขิงเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้หน่องก็มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นเอ่อ ไอเดียดีๆนะคะ กับเครื่องดื่มยามเช้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ